คือ week นั้นน่ะเป็น week ที่แบบ คือตอนตรวจแล้วแบบ เครียดมาก ตรวจแล้วแบบคือพูดอะไรไม่ออกมันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับมิวกับพี่เซนนะ ท้องแล้วตอนนี้
กี่เดือนแล้วคะกี่สัปดาห์คะ
<laughs> ตอนนี้สามเดือนกว่าแล้วค่ะ
อ่า
อันนี้ตั้งใจแบบว่ามาบอกช่วงนี้เลยป่ะครับพี่มิว
ใช่ก็ตั้งใจจะบอกช่วงนี้แหละ เพราะว่าด้วยความที่แบบคือตอนแรกที่รู้ว่าอยากจะบอกทุกคนเลยอะ <laughs> อยากจะบอกแบบบอกเพื่อนบอกอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยยังไม่บอกดีกว่าแล้วก็แบบไปหาคุณหมอเพื่อความมั่นใจอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญว่าไปเจอเรื่องนั้นอีกเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเราก็คุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าแบบช่วงแบบสามเดือนแรกเป็นช่วงที่มันแบบ มันบอบบางมากมัน sensitive มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนแบบอยากเอาแบบอ่ะให้มั่นใจก่อนก็คุยกับพี่เซนว่าเอาให้มั่นใจแบบชัวร์ๆก่อนเลยเหอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตอนนั้นที่ที่เจอเหมือนกับว่าเหมือนไม่เจอถุงน้ำ
อืม
ไม่เจอตัวอ่อนไม่เจอตัวอ่อน
ใช่ไหมคะจริงๆแล้วมันมันยังไงคะคุณหมอ
คิดว่าน่าจะเป็นจากการที่ปกติแล้วประจำเดือนลงมาไม่ไม่ตรงอะค่ะเพราะฉะนั้นวันตกไข่อะเลยไม่ตรง
อืม ค่ะ
วันที่แบบคุณหมอนับเลยแบบคลาดเคลื่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนแบบยังไม่เจอ
ซึ่งความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะเหมือนเราจะน้องจะมาแล้วแต่แบบเอ้ยมันไม่เห็น
โอ้ย
มันไม่เจอตัวอ่อน
อะไรอย่างเงี้ยเออ
คือ week นั้นน่ะเป็น week ที่แบบ คือตอนตรวจแล้วแบบ เครียดมากตรวจแล้วแบบคือพูดอะไรไม่ออกมันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับมิวกับพี่เซนนะคะคือตอนแรกคุณหมอก็แบบตรวจแล้วก็คุณหมอก็เงียบไปแล้วเราก็เหมือนเราก็หน้าเสียนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็แบบเหมือนมีแบบส่ายหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ค่ะ
พอแบบมาคุยกันคุณหมอบอกยังไม่เจอ เราก็เลยแบบ มันแปลว่าอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็
เออ
เสีย ตอนนั้นแบบมิวกับพี่เซนแบบจ่อยแล้วก็แบบจะถามหมอก็ถามไม่ถูกคือเหมือนแบบมันมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือช่วงนั้นคือต้องรออีกหนึ่งสัปดาห์ถึงต้องไปตรวจใหม่เลย
ใช่แล้วช่วงสัปดาห์นั้นน่ะเป็นช่วงสัปดาห์ที่แบบ เอ้ยยากคือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
อันนั้นคือ คือช่วงนั้นกี่วีคนะที่สัปดาห์แรกที่แบบ
ช่วงช่วงแรกที่ไปตรวจเลยตอนนั้นนะคะคุณหมอเดาว่าน่าจะหกวีค เป็นที่แบบปกติเขาจะนับตามแบบวันประจำเดือนมาวันแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตอนนั้นได้บอกครอบครัวไหมคะแบบในช่วงที่รออยู่อะค่ะ
วันนั้น อ๋อวันนั้นมีบอกแค่แม่มิวกับแม่พี่เซนเนี่ยค่ะคือบอกเอ้ยตอนนั้นแม่มิวเออแม่มิวรู้แล้วใช่แค่แม่มิวกับแม่พี่เซนเนี่ยค่ะ
ค่ะเออ
คือแบบบอกน้อยมากเลยเพราะมันเหมือนแบบมันยังแบบเอ๊ะใช่เปล่าใช่เปล่าอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยกล้าบอกใคร
แต่อีกวีคไปก็คืออ่าเห็นตัวอ่อนอะไร
พอไปตรวจอีก
อ๋อใช่
เรียบร้อย
ครั้งหนึ่ง
พออีก week หนึ่งไปก็เจอแล้วก็โล่งคือแต่ว่าระหว่างนั้นเราก็แบบ search ดูข้อมูลไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ค่ะ
เออแล้วก็สุดท้ายก็เจอก็
ตอนนี้ก็
โอ๊ย
ความความรู้สึกจะเป็นคุณแม่อะค่ะมันฟูขนาดไหนคะลูก
โล่งมาก ก็จริงๆก็ยังเป็นความรู้สึกที่มันยังยังยังงงอยู่อะนะคะ เพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปกับพี่เซนเนี่ยแหละค่ะ
อืมพี่เซนดูตื่นเต้นมากๆเหมือนกันเนาะ
เซนก็ตื่นเต้นมากๆ
ลุ้น
คือทั้งมิวทั้งพี่เซนเลยงง งงว่าแบบอุ้ยมาแล้วจริงเหรอมันมันเหมือนมันเร็วมากเลยค่ะ คือเราเพิ่งปล่อยแบบ
เออ
เออเออเหมือนแซวว่าแบบ
เพิ่งปล่อยไปแบบเดือน
เหมือนเรา
ไม่นาน
เดียวอย่าง
เออ
เองอะไรอย่างเงี้ยเออ
เงี้ย
แค่ครั้งเดียว
ใช่ คือคือสุขภาพดีมากอะปล่อยไปแบบเดือนเดียวติดเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบเรายังงงงเรายังไม่ได้แบบตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ก็ก็เป็นเรื่องใช่ก็เป็นเรื่องที่แบบน่ายินดีมากๆเลย คือทางทางบ้านคุณเซนนะคะ คุณแม่เขาก็แบบโอ้ยดีใจมากเพราะเขาแบบอยากให้มีมาแล้ว มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขยันบำรุงกันยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็คุณแม่สั่งเครื่องวัดหัวใจ เอ๊ะเขาเรียกนะ เครื่องฟังหัวใจ
ตรวจ
อ่าเหมือนมันมันไว้ตรวจเองตลอดบำรุง
ใช่ไหม <laughs> สั่งมาแล้ว ใช่
โดบยังไงฮะเห็นถุงเป็นเป็นถ้วยเป็นถ้วยเรียงไว้ตับเลย
ตัวเองดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็คุณแม่คุณเซนค่ะเขาก็เหมือนแบบไปซื้อพวกกระเพาะปลาสดใช่ไหมคะไปตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยมาให้ทานอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนแบบต้องดูแลตั้งแต่แบบอยู่ในท้องเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วเรากินแล้วเราโอเคเป็นยังไงบ้างมิว
ก็โอเคนะก็อร่อยดีมันก็รสชาติเหมือนแบบเหมือนกระเพาะปลาอะไรอย่างเงี้ยปกติอะมันก็อร่อยดีเป็นเหมือนกระเพาะปลาน้ำแดงอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อ๋ออ๋อแล้วจริงๆตอนนี้ต้องเหมือนแบบต้องดูแลตัวเองมากแบบตัวมิวเองอะค่ะเหมือนมีแพ้มีอะไรอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ เป็นคนโชคดีมากเลยไม่แพ้เลยค่ะคือชีวิตปกติเลยมีมีแค่เรื่องแบบเหมือนง่วงนอน
อ่า
แล้วก็ปัสสาวะบ่อยอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองนอกนั้นก็